น้ำแยงซีรีไหล สู่
อย่างที่ผมทำไม่ทำกลยุทธ์สามก๊กออกมาเนี่ยมันก็หลักการบริหารของฮาร์วาร์ดเนี่ยนะครับ ก็ MBA อะไรก็เอาไปใช้อะไรต่างๆในยุคนั้น ทีนี้ผมมาอ่านใหม่ตอนหลังมันเบื่ออ่านจน เขาไปไหนก็ถูกแซวนะ มันมีคนไม่ควรคบไปแล้วอ่ะเพราะว่ามันอ่านเยอะเกินหลายหลายรอบ ก็ ทีนี้จริงๆแล้ว บทกวีเหล่านี้นะฮะเดิมของหลวงก้นจงเนี่ยไม่มี เหมาจงกังเนี่ยมา เขาทำงานเยอะมากจริงๆคือ นอกจากใส่กวีเข้าไปแล้วเนี่ยซึ่งจะมีแทรกอยู่ตลอด แล้วก็ ยังปรับสำนวน ให้มันเป็นเรื่องของการอ่านมันเป็นวรรณกรรมสำหรับอ่านมากขึ้นจริงๆแล้ว สามก๊กฉบับแรก ของหลวงก้นจงเนี่ยนะฮะ มันทำขึ้นมาเพื่อ เดิมจริงๆเนี่ยเขาเก็บรวบรวมเอามาจาก นักเล่านิทานเรา เขาเป็นอาชีพหนึ่งนะฮะสมัยก่อน จะอยู่ข้างถนนหรือส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงน้ำชาสมัยโบราณ ผมยังทันอยู่ตอนที่ผมอยู่จีน ไปทันไปเห็นที่บ้านนอก คือ ถ้าท่านดูหนังจีนท่านจะคงนึกออกเขาจะนั่งบนโต๊ะแล้วก็ เล่าด้วยเสียงที่หน้าแล้วก็ออกลีลาท่าทางนะฮะ นั่นแหละหลวงพ่อจงเป็นคนเอา จากเรื่องเล่าพวกนี้เอามาร้อยเรียงใหม่แล้วก็ตัดไอ้พวก ที่มันไร้สาระเกินเหตุทิ้งไป ตัดทิ้งไปไม่เอาให้มันสมเหตุสมผลแล้วก็ ปรับให้มันเป็นวรรณกรรมนะฮะ ที่งดงามขึ้น แล้วเหมาจงกังก็ เอามา แบบ แก้ไขเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นวรรณกรรมที่เราอ่านที่ ดียิ่งขึ้นไปนะเพราะมันได้ถูกปรับแก้มาหลายครั้ง แต่มันยังหลงเหลืออยู่ตรงที่ว่ามันมาจากไอ้วรรณกรรมมุขปาฐะนักเล่าเรื่องนิทานเล่าเรื่องคือว่าตอนจบของทุกบทเนี่ย มันจะลงท้ายบอกว่า ฟังบทต่อไปนะมันไม่ได้บอกใครเขามาอ่านมันใช้คำว่าฟังบทต่อไป ก็คือว่าเขาเอาไว้เล่าอ่ะเขาไม่ได้ไว้อ่านนะฮะ ทีนี้ กวี ไอฉบับที่ เดิมของหลวงก้นจงเขียนยังไม่ได้ถูกดัดแปลงเนี่ย ผมเองก็ยังไม่ได้เห็นแต่รู้ว่ามี นะฮะเขาดูเขาจะไปได้จากญี่ปุ่น กับภาษาจีนเนี่ย เรื่องพวกนี้ผมเขียนไว้ในคำนำของฉบับของลุงวิวัฒน์ เป็นใหญ่ผมเล่าเรื่องทั้งหมดแล้วว่าต้นตอของสามก๊กมันมียังไงแล้วก็มันมีพัฒนาการของมันเป็นชื่อ ภาษาจีนอะไรใส่ไปหมดแล้วว่านะ กวีของเหมาจงกังเนี่ยมันเป็นปรัชญาเต๋าหรือว่าปรัชญาเซนนะฮะมันใกล้เคียงกัน ก็คือเขาบอกอยู่แล้วว่าความเป็นอนิจจลักษณ์นะ คุณชิงแย่งชิงอำนาจกันไปแล้วคุณมันก็จบมันก็เปลี่ยนมือแล้วมันก็ โจซุนเล่า เจ้าอาจพังงานล่าซากศพถมทางมามากเหลือหลาย อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแท้สุมาของล่าแทนนะอะไร ก็ ทุก บทขึ้นต้นนะฮะกับบทสุดท้ายเนี่ยจะสำคัญมาก ในบทสุดท้ายซึ่งผมไม่ได้เตรียม มาเห็นในบทในอันนี้นี่10 กว่าปีแล้วเพิ่งผมพิมพ์ภาคที่สอง เดี๋ยวเอาอันนี้ ผมอ่านให้ฟังนะฮะบทกวีที่บทจบ เล่าเซียนโจฮวนซุนโฮ สิ้นดินแดนเป็นเจ้าไร้แผ่นดิน สิ้นศักดา คือสุมาเอียนตั้งให้เป็นอันลกกอาลกกง ตันลิวอ๋องฮุยเบงเฮ้าอุงวานเชื่อเจ้ามาสิ้นท่า โลกนี้มีเรื่องราวมากนานาชะตาฟ้ากำหนดไว้ไม่เหหัน ขากระถางแบ่งสามสิ้นกันที ทั้งหลายนี้มอดมาลายกลายเป็นฝัน ชนรุ่นหลังพลิกเคราะห์เห็นเป็นสำคัญ ทุกสิ่งสรร สูญเปล่าจงเข้าใจ ทีนี้เมื่อมาดูบทขึ้นต้นของที่หมอหลวงกังแต่งไว้นะฮะอันนี้เป็นตัวเป็นฉันทลักษณ์ประเภทฉือ ซึ่ง รุ่งเรืองขึ้นมาในสมัยยุคราชวงศ์ซ่งหรือว่าราชวงศ์ซองนะ ถ้าซือเนี่ยก็จะ นี่สังเกตดูว่าถ้อย จำนวนคำในแต่ละวรรคมันจะไม่ มันไม่เป๊ะไม่ใช่5หรือ7นะฮะ ซือของจีนเนี่ยก็จะมี5หรือ7คำ แล้วก็จะเป็น4บรรทัด8บรรทัดอะไรไปงั้นนะฮะ เขาไม่มีเขียนยาวแบบนนผู้อะไรเราโอ้โหเป็นสมุดไทยอะไรไม่มี นะฮะเขาจะเป็นสั้นๆทีนี้ ขอพูดนิดนึงแล้วกันมีเข้าใจอยู่แล้วการแปลเนี่ย เมื่อก่อนผมก็ไม่ ผมแปลเป็นกับฉันทลักษณ์ไทยหมดเลยตรงนี้คือปัญหาในการแปลอย่างหนึ่ง นะฮะ จนกระทั่งผมเรียนรู้มากขึ้นผมก็ถ้าเป็นซือนะ ผมก็จะเป็นฉันทลักษณ์เป็นกลอนกับเป็นโครงซึ่งมันเนื้อหามันจะตรงกับโครงมากเลย ซือจีนเนี่ยแต่ฉือเนี่ย อันนี้เนี่ยเขามีทำนองของเขา เช่นทำนองวาลีดุริยางค์สุยเตี้ยวเกอโถ เตียเหรียญหัวผีเสื้อรวมบุปผาอะไรเงี้ยแต่ทำนองนั้นมันสูญหายไป แล้วไม่มีใครรู้ คือฉันทลักษณ์มันยากขึ้นหรือนอกจากสัมผัส บังคับเสียงวรรณยุกต์ทุกตัว แล้วนะฮะ แล้วก็ยังไอ้ฉือเนี่ยบังคับเสียงร้องอีกทำนองร้องอีก ทีนี้เนื่องจากว่า จำนวนคำมันไม่ลงมันไม่แน่นอนมันเพราะฉะนั้น ตอนหลังผมเลยแปลเป็นกลอนเปล่าแล้วก็พยายามให้แต่ละ วรรคเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับจำนวนคำ มันก็สละสลวยแล้วก็มันก็ได้อารมณ์มากกว่า ที่จะแปลเป็นกลอนอย่างบทที่ผมแปลเป็นกลอนแต่ว่า วรรคที่4เนี่ยผมเว้นเข้าไปเพื่อให้รู้ว่ามันตรงกับเนื้อหาภาษาจีนตรงไหนอันนั้น ก็เป็นเทคนิคการแปลก็คือว่าของผมอย่างหนึ่งนะฮะ จะเห็นได้ว่ามัน น้ำแยงซีที่ไหลไปบูรพาเนี่ย ต้นตอคนที่พูดคน เขียน คือหลี่ไป <laughs> ท่านไม่เห็นน้ำเหลืองไหลลงฟ้าเชี่ยวทาราสู่ทะเลไม่เหกลับท่านไม่เห็นคันช่อง ส่องเงาครับ ใบดรุณผมดำขับแก่ขาวพรายนี่ ที่เยี่ยมยอดสุดของหลี่ไปนะฮะโอ้โหเป็นกวีที่ระเบิด นอกกันทะลักด้วยแต่ว่าคนฟังนี่ขนลุกเลย ต่อมาซือทงปอก็ มีไอ ชอบเหมือนกันเพราะว่า มันไอ น้ำแยงซีไปบูรพาเนี่ย มันไม่มีไหลย้อนเหมือนเจ้าพระยานะ มันไปฮะ ไปเลยนะฮะ ก็เป็นอะไรเป็นสำนวนที่คนจีนทุกคนจะซาบซึ้งจะรู้สึกจะ ได้อารมณ์มากนะฮะ แล้วก็ ทีนี้เขาบอกว่า คลื่น ล่างหัวคลื่นเนี่ยมันพัดพา วีรชนหายไปด้วยจนหมดสิ้นจิ้นแปลว่าหมดสิ้น จริงๆผมก็ชั่งใจอยู่นะว่าจะใช้คำว่าพ้นแต่เดิมผมใช้คำว่าพ้น จริงก็ไม่ชอบคำว่าหล่นนะว่าหล่นกับรับมันเล่นเสียงไง ตอนหลังก็เลยมาใช้หล่น คำนี้มันควรจะเป็นพ้นพ้นรับหายไป ต้องใครตัดสินแล้วว่ามันใครถูกใครผิด คนแพ้ชนะ เวียนวนนะฮะเป็นวงวัฏจักร จวนโถคงจวนโถหมายถึงว่า ซื่อเฟยผิดถูก เฉิงป้ายแพ้ชนะ จวนโถคือเนี่ย หมุน แค่นี้หรือพริบตาเนี่ยคงก็คือหมดศูนย์เลยหายไปแล้ว ว่างเปล่า นะ บทกวีของเขา นะฮะจริงๆก็คือว่า เราเก็บคำตรงนี้ไม่ได้คือไอ้หมุนสายหัวทีเดียวก็หายไปแต่ตรงนี้เราเก็บไม่ได้เพราะว่ามันกลอนมันบังคับถ้าเราไป แปลเป็นกลอนเปล่าเราอาจจะ ก็จะได้คำที่สมบูรณ์ นะ ก็มันแค่มันหายไปหมดแล้ววีรชนตรงนั้น แต่ภูเขากับดวงตะวันยังคงอยู่ นะฮะ ถ้าแปลตรงๆตามหลักจริงคือว่า คนผู้เฒ่าหาปลาหงขาวเนี่ย นะ แล้วก็คนตัดฟืนไปเจอบนเกาะกลางแม่น้ำเนี่ย ก็มันก็ย้ำคำว่าเห็น ทุชราแล้วเห็นการเวลาที่มันปรับผ่านมาเยอะแยะก็ มีเหล้าขุ่น ถึงสมัยสามก๊กนี่เขาไอ้เหล้ากลั่นยังน้อยนะหรือแต่แทบยังน้อย เขาก็กินเหมือนแบบไอ้น้ำขาวสาโทว่าเราที่ไม่ได้กลั่นอ่ะ มันก็ขุ่น นะนั่นนะคือเราแล้วก็หมายถึงว่าเหล้าขุ่นก็หมายถึงว่า สามัญชน คนธรรมดาไม่ใช่เจ้านายหรือคุณนางเลย คำว่าเหล้าขุ่นก็ กินเหล้าคุยกันสนุก เล่าเรื่อง อดีต ว่ากันไปสนุกสนาน ก็มีคำว่าสนุกสนานด้วยอย่าให้จริงจังกับเรื่องนี้นักนะฮะไม่ใช่ มันไม่ใช่อุบายเอาชนะใครอ่ะมันเรื่องน่าสนุกสนานแล้วก็ เป็นเรื่องอนิจจังที่ไม่ของไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นทำสงครามกันไปแล้วก็ มีแต่ความเสียหายไม่ได้อะไร ก็คงอย่างนี้บทกวี
ค่ะ
ล้ำลึกไหมฮะ
ล้ำลึกมากนะคะ
รบกันแทบตายนะสุดท้ายเหลือแต่ภูเขากับพระอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวก็หายไปหมดนะฮะส่ายหัวทีเดียว